ออกไปเองจะอะไรนะ
ไม่น่าจะอาละวาดนะไอ้ปังอ่ะ
เองพูดอย่างนี้พอมาเข้าเกมมันก็รู้แล้ว
มันไม่น่าอาละวาดนะ
ปั๊มปั๊มปั๊มพี่จะเปิดอาณาเขตใหม่มาด้วย
เองไม่น่าอาละวาดเหมือนกับพี่แล้วนะ
เองมันหายไป ไปไหนไม่รู้ ทำอะไรอยู่บ้านมันหาย จะไปรู้ไหมกูสร้างประตูแบบโบย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์มึงตามทำเหี้ยอะไรเนี่ย แจ็ค มึงวางกับพ่อมึงอะ
ไอคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อคือใครวะ ที่มาพี่วีพี่วีทำบ้านผมพัง
ไม่กูไม่เกี่ยว
ไอ้ที่ตีขึ้นไอ้ที่ตีขึ้น
อุ้ย โอ้ยแม่งเล่นอย่างงี้โอ้ สุดที่ใจมาหากูสุดที่ใจมาหากูสุดที่ใจ ไม่หมดเลยไอ้สัตว์
กูกำลังจะตุยเร็วๆนี้แหละ
ตีอยู่ข้างกู
กูกำลังจะตุยเร็วๆนี้
ไอ้คือ
กูกำลังจะตุย
เออ
อย่าลืมนะว่าพี่ยังอยู่ข้างหลัง เรียบร้อย เรียบร้อย
เข้า ลมหายใจ ออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็นดังนภาอากาศอันบานบึ้ม
เรียบร้อย
เลือดเหลือสี่สิบ
อย่าลืมไปว่าพี่อยู่ข้างหลังแจ็คอยู่
ทำเพื่อ ไอ้แจ๊คจะลงกูไอ้เหี้ยเล่นไม่ออกเลย
<laughs> เต็มเต็มคาราเบลเก็บเวล
สีเก็บเวล สีสายคาราเมลสีสายคาราบาว
คือพี่อยู่มสามแล้วแล้วพี่แค่ทำคลิปเล่น Free Fire เฉยๆแหละพี่ไม่ได้เป็นพี่เองสักหน่อยเพื่อนพี่มันก็เล่นด้วยกันนี่แหละเออ ฟีฟาย Roblox อะไรประมาณเนี้ยพี่ก็แค่อัดเกมลงเล่นเฉยๆอ่ะคือก็รู้อยู่แหละมันมีคำหยาบแต่พวกพี่ก็ รู้อยู่แล้วก็เล่นกันนั่นแหละมันก็ต้องด่ากันบ้างนั่นแหละ เออ
โอ้ยจะตาย แจ็คมาครับมันอยู่ข้างนอก แจ็คแจ็คสุริชัยอยู่ข้างนอกสุริชัยอยู่ข้างนอก เอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้ยกูโดนทะเลดูดเนี่ย ตาย
เกือบตายดิไอ้สัส สุริชัยตุ๋ยกูไอ้ห่าแม่งเอาดิวโดประมาณยี่สิบกว่าแท่งอัดก้นกูไอ้ห่า
First blood. Double kill.
ที่จริงแล้วฉันน่ะ
What?
อุ๊ย
นะเนี่ย กูควรย้ายบ้านดีไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วท่านเจ้าบ้านตื่น
ใช่ ชิบหายแล้วล่ะ
ต้องขอโทษจริงๆที่ความหล่อของไอ้คนหลงตัวเองมันแทงหูท่านน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็แทงพวกมึงตายแล้ว
พี่พิต้ากำลังเสริม
กูว่าแม่งมาทางกู
<laughs> ก็เลยแม่งตายคนแรกเลย
ตีอะตายก่อนเลย โดนวง
โดนผมบีบไอ้เหี้ย
เอ้าไอสัตว์เออเหี้ยแจ็คโคตรควยเลย
พี่กำลังเสริม
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
รอรอ
ไม่ตอนนั้นก็นึกว่าจะไม่โดนยิงแอบทุยจะยิง คือก็ไม่แน่ใจนะว่ายิงโดนได้ไงเมื่อกี้
พี่เขา
เฮ้ยมันดูดเลือด
ยิงยิง
นี่แหละสายลุมของแท้สายลุม
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
มิตรภาพก็เกิดขึ้นในใจฉัน
ไปเลยไปเลย
มิตรภาพก็เกิดขึ้นในใจฉัน
Later.
เรื่องพวกนี้มันควรจะเถียงกันจบได้แล้วนะ เอาเวลาที่พวกมึงเถียงกันเนี่ยไปหาเมียเถอะ ดูอย่างข้าเนี่ย มีเด็กข้างไข่ถึงสองตัวเลยนะ
ถ้าไม่เถียงกันคลิปที่โดนลิขสิทธิ์ไปก็ไม่ได้ลงสิท่านเอ้ย โตเป็นควายแล้วสมองเท่าลูกหมาเนี่ยท่าน
ไอ้ยิง
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูโดนมึงยิงตายอ่ะ
พี่วิต้าตั้งไอวอลอ่ะเองเลย
ใช่เหรอ
เออ
แต่มันขึ้นว่ากูโดนยิง
ไอ้เหี้ย อะไรไม่รู้ไอ้วอลกูหยิบหยิบแล้วแล้วบับบับบับ บับแบบควยขึ้นมาเลย
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมทางหน้าทางหลัง
เหี้ยไม่เห็นได้ไงมึงสาม
เราจะวิ่งมาหากูแล้วคือ เดี๋ยวมี ไปนะไปข้างหลังก่อน
ยืนยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยยังโดนแล้วสาม
มาบุกเดียว
เกมกูแหลกไอ้เหี้ยเครื่องกูแหลกอยู่
ไปเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วครับ
<laughs> ก็เครื่องเราแหลกอ่ะ
เหี้ยตอนนั้นโดน
กูไม่รู้ว่ากูยืนมอบแหละแล้วก็ค่อยเล็งเอา
ฮะ
ยิงมั่ว
อะไรนะแจ็คตอนนั้นกูโดนไปเตะหลังออกมา
First blood. Double kill.
This is the first epic game.
Why are you rolling? ไอ้ไม่ตายตอนไหนวะ
ตีตีแม่งโดนกูซอยตาย
ซอย
ซอยตาย
สวยซอย
ซอยซอยเหี้ย
กระโดดมากูละนายอัดหัวตาย แต่ สวยตอนสวย
ซอยซอยซอยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องลงหัว สองเอ็ดสองเอ็ดกูไม่รู้กูเดินมาจาก
มันเก็บไอวอลกันแล้วเหรอวะ
ก็เก็บไอโว
กูเหี้ยกูตกใจเขาเลยไอสัตว์เอ้ยกูหลอนหมดละ
มันอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว กับแจ็ค
ไม่ทำเลย
แจ็คแล้วอ้าวรถติด
ลงไปข้างล่างกันสู้ด้วยตีแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวางเลย อย่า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 
หัวแตกไอ้เหี้ยตี
มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้าง
First blood.
มันอยู่ข้างบนยิงเลย
เยี่ยมเลย
เยี่ยหัวทุกนัดเราบอกเพื่อนกันไอ้สัส โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
ฉันเคียวไก่ฉันเป็นอสูรตัวหนึ่งที่มีความหลังแซดมากฉันขออ่านกวีให้ฟังได้ไหม
โหกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
หา ช่างแม่งไม่ต้องอ่าน
โอ้ไอเวนเอ้ยกูเป็น motion sickness ให้กูพักเถอะ พ่อ มึงตาย
พยายามหนี ไม่กูพยายามหนีอยู่เว้ยมึงเข้าใจไหม
สุดท้ายมึงไปดูโปรไฟล์ ตัวดำปีเลยอะ
แล้วเกมกูแหลกอยู่กูพยายามหนีจากไอ้พวกมันอยู่เนี่ยหนีปัก
แจ็คมันวิ่งมาแล้วแจ็คแจ็คมันวิ่ง
อารมณ์เปิดแล้ว อย่าลุกกูได้เหรอ พี่เอล
เอลพี่อะไรอ่ะ
I in the water
In the
ไอ้ที่ร้อยพันบอกไอ้เหี้ยแต่ เลือกกูเลย โอ๊ยไม่ใช่ไหน
สไนเหรอไอ้สัตว์
เอ้ากูไม่ได้ดู
สไนเหรอสไนเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ป้อมเลยว่ะ
ไม่รู้
กรรมการสอบคดีบอสเร่งทำงานทุกวัน ทำทุกวัน แต่ไม่รู้รายละเอียดของพยานที่ตายไป ไม่รู้เหมือนป้อมอีกแล้ว
ไม่รู้
เมื่อพูดถึงความยุติธรรมในประเทศไทย
ไม่มี ไม่มีเลย ไม่เคยมี
เฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้บาเบอร์ไอ้แจ็คเปล่า
เออกูว่าไอ้แจ็ค
เออเบอร์เตอร์เธอ มันอยู่วงเขา Help me tomorrow
อุ้ยจะตายจะตายนี่จะตายของแท้เอ้าเอ้า
First blood.
อ้าว เอา
เอ้า
เอาไอ้สัตว์กูยิงแจ็คไปเพื่ออะไรวะ
เดี๋ยวนะกูเปิดนัดแรกไปหาแจ็คก่อนใช้ปืนเดียวกันก่อนเดียวกัน เดี๋ยวทำไมแพ้
ทำไมสถานที่ราชการถึงมีเหล้า มันไม่ใช่เหล้า แล้วมันคืออะไร มันคือน้ำปลา เคยมีข่าวรถบรรทุกขนไอซ์คว่ำ มันไม่ใช่ไอซ์ แล้วมันคืออะไร มันคือสารส้ม นี่แหละ ประเทศกูมี เรียน เฮ้ยเพื่อนเมื่อวานกูไปเที่ยวทะเลมาด้วย ใคร กู ใครถาม เฮ้ยเพื่อนเมื่อวานกูไปเที่ยวทะเลมาด้วย ใคร กู ใครถาม กูไม่ได้เล่าให้มึงฟัง
Double kill.
อ้าวแล้วทำไมโหดเหมือนยิงกูเลยวะ
กูเดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยโหดอะไรแล้วเพราะว่า เมื่อวาน
มึงกาก
ไม่เมื่อวานอ่ะมันมีคนโปรโมทช่องกูแล้วไอ้นี่ที่มัน อี พี ที่หนึ่งจำได้ไหม
ใครใครโปรโมท
ที่กูบอกว่ากระสุนเสียวอ่ะ
กระสุน
แล้วกูแบบเออกูเครียดเลยคือแบบแค่เล่นมุกเล่นตลกอ่ะ
มึง มึงมึงก็แค่กระสุนเสียวมึงจะเครียดทำหอกอะไรวะไอ้สัตว์
โดนคนคอมเมนต์ด่า
เขาไม่อาจตูดมึงก็บุญแค่ไหน
ไม่กูกูว่าช่องกูจะบินไงเออกูแค่เล่นมุกเล่นตลกขำๆกูเลยเครียด
ไม่ช่องมึงจะบินตั้งแต่มึงไปกอล์ฟ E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  สองกูจะ
กูไม่เคยเสียดายช่องเลยเฮียถ้ากูเปิดช่องแบบนี้
มึงไม่โดนอีลอนมัสแฮกก็บุญแค่ไหนแล้วไอ้ตี
ซึ่งมันก็ก็จะมีประเด็นเรื่องดราม่าอยู่ที่โรงเรียนที่เพื่อนผมมันขอขอให้ผมเอาช่องให้มันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ส่งไลน์ไปให้มันดูในช่องผมแล้วมันก็ไปเจอใน part ที่หนึ่งหรือจะให้เรียกว่า อี พี ที่หนึ่งนี่แหละที่ภาพหน้าปกมันจะเรียกว่ากระสุนเสียวผมแค่เล่นมุกเล่นตลกเฉยๆคือถ้าใครไม่เก็บมุกก็มันก็ไม่ใช่มุกหรอกแต่ผมก็แก้แล้วล่ะคือมันเป็นเรื่องประเด็นดราม่าตั้งแต่เมื่อวานอ่ะผมก็เลยแบบ เครียดเลยว่าช่องผมจะบินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอ่ะ ก็ตัดต่อมั่วๆเอาอ่ะแค่ให้ตลกขำๆตลกขำๆเมื่อวานอ่ะมันมีคนโปรโมทช่องกูแล้วไอ้นี่ที่มัน อี พี ที่หนึ่งจำได้ไหม
ใครใครโปรโมท
ที่กูบอกว่ากระสุนเออ
มีสปีดจะคุยนะมีสปีดคุยนะ
กูไม่มีอารมณ์เล่นก็เพราะว่าเพื่อนมันไงนี่ดราม่ากูอีกอะ
อะไรอ่ะมึงเป็นโรคอะไร
ดาวเหรอ
ไม่มันมาดราม่ากูเนี่ยว่ากูเล่นแบบแปลกแม่งพวกโรคจิตเอากูก็แค่เล่นมุกแค่ว่ากระสุนเสียวเฉยๆก็มาดราม่ากูเฉย
ช่อง ดาหมาดาหมา ดาหมา
ดามาดอน โอ้ยมันโดนหัวโอ้ เร็วเร็วเร็วเกอเกอ เอาตัวดามันเออ มันอยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
First blood.
ขอโทษ
กูอีกแล้วเหรอ กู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 แพ้ระบาดเลยใช่ไหม
ถ้าไม่เถียงกันคลิปที่โดนลิขสิทธิ์ไปก็ไม่ได้ลงสิท่านเอ้ย โตเป็นควายและสมองเท่าลูกหมาเนี่ยท่าน
ขอโทษด้วยนะที่ติเพราะกูไม่มีอารมณ์เล่นเพราะว่าเพื่อนไอ้นี่มันดราม่าใส่กู
โอ้ยเหี้ยแม่งจะตายเลย
ยี่สิบสี่นาฬิกา เออ
ยี่สิบสี่
First blood.
สี่อะไร
ยี่สิบสี่นาฬิกาแต่ไม่โดนสอยหลัง
โอ้ยเหี้ยแม่งจะตายเลย
ยี่สิบสี่นาฬิกา เออ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นาฬิกาแต่ไม่โดนสอยหลัง
มียี่สิบสี่เรือนเหรอ
โดนสอยหลังไอ้เหี้ย
กูตายอีกแล้ว
เออถ้าจบตายนี้กูไปซื้อของถ้าจบตาเนี่ย
กูทำเหี้ยอะไรสัตว์
เอากูหิวข้าว แม่กับพ่อกูไปอยู่สวนแล้วอะ ไม่มีใครอยู่บ้าน ตอนนี้กูยังไม่ได้ซื้อกับข้าวเลย